ก็สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผม OhBankz นะวันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox กันเลยอีกแล้วนะ แต่วันนี้เราจะมาในแบบ Anime World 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 Tower Defense นะครับ อันนี้ก็จะเป็น part ที่สองเกมนี้ครับ part ที่แล้วต้องขออภัยครับพอดีเอ่อข้าศึกบุกกลาง stream ครับ ก็เลย ขอตัวไปก่อนนะครับผมนะตามนั้นแหละ
ขี้แตกสัตว์
ใครจะไปอั้นได้วะ เดี๋ยวเราก็มาโดนสดกันอีกแล้วฮะ มาครับเราก็เป็นแบบ newbie นะครับผม โอเคมี สามโค้ดเนาะคริสต์มาสสองศูนย์สองสาม ครับ แล้วก็ Final Project Destroyer แล้วก็ Dream Eat Land ฮะ ลองโค้ดแรกครับ อยากเล่นด้วยอ้าวนี่การเติมโค้ดตั้งค่าครับ นี่อยู่ข้างล่างครับ อ๋อ เกิดมาบรรทัดหนึ่งโอเคได้ สามพัน ระฆังคริสต์มาสนะฮะ แล้วก็ สามพัน อะไร puzzle อะไรเนี่ย แล้วก็ Dream East Land นะครับ สามโค้ดปึ๊บ เฮ้ย ผมมีตั้ง หกพันห้าร้อย เลยเหรอคุณผู้ชม อ่า ตู้ไหนเก่งครับเนี่ย เฮ้ย โอ้โห แอตเติลเอ้ย ผมรับไม่ได้ อ้ายผมเกลียด ผมเกลียดมาฮีโร่
Star Platinum ครับ นั่นแหละครับ
อ๋อเจอแล้วเด็กจอมเวท
นั่นแหละดูเดีย นี่ไงใช่ครับ
เฮ้ย อย่าบอกนะว่าบูมาอีกแล้วใช่ไหม เด้งตัง ไปกันเลยกดแบบพีเผลอ
เออเผื่อๆพี่อาจจะขายได้นะถ้าถ้าคนสนใจจริงอ่ะย้ำว่าสนใจจริงอะนะ
หายาก ทั่วไปเฮ้ย
ทั่วไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซากุระชื่ออะไรนะ ดอกเหรอ
<laughs> อ๋อใช่ใช่พี่
เดี๋ยว เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
ตัวลุงตัวลุงเฮ้ยเฮ้ยขาอุ้ยอุ้ยตรงดีว่ะ
ใครน่ะ
อ๋อดาร์กวอตจากภาคสองของโจโจ้
อย่าบอกนะ มนุษย์เสาหิน
มันเป็นใช่ครับมนุษย์เสาหินแต่มันไม่ค่อยเก่งพี่แต่ก็เป็นตัวเริ่มต้นที่ดีสำหรับพี่ได้อยู่เอ้ยพี่ดวงดีว่ะหมายถึงได้รุ้งเลยอะพี่
<laughs> คือผมอาจจะเหมาะกับเกมแนวแบบ tower อะไรฮะ มันเป็นชะตาที่ไม่อาจจะเลี่ยง อ๋อ เวลาจะได้ตัวแรมจะมีชื่ออะไรขึ้นๆใช่ไหม
ใช่ครับมันจะเป็นประโยชน์เด็กของของไอ้ตัวละครนั้นขึ้นมาก่อนพี่
เดี๋ยวนะ แล้วไอ้ตัวเมื่อกี้นี่มันอยู่ใน ฮะ
ใช่ครับมาอยู่ในตู้
เดี๋ยวนะ วิญญาณแมวดอก ดวงตาทรราช คำพูดผี
อ่าก็ <laughs> แปลไทยพี่แปลไทย <laughs> คาเคลอิน
เฮ้ย เรามีหกพัน ชิวๆ
ดูเดียสอยู่ไหนอะพี่ <laughs> ได้ยูอาร์แล้วนะดูเดียสนะพี่
เฮ้ยเดี๋ยวนะเรามาหาดู เดี๋ยวนะ เรามาหาลูเดียไม่ใช่เหรอ
เออเราพี่เราเรามาหาดูเดียสนะพี่
เฮ้ย อะไรอ่ะอุจิโกะ
เอ๊ะ
เอฟ บี คืออะไรวะ
อ๋อมันเป็นมันเป็นร่างร่างนักเรียนอะมั้ง
ไม่ได้ผมผมหลับตากดหลับตากด เฮ้ย มีแสง ตุกตา
ไม่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ก็แค่ไอ้นี่เองอืมก็แค่หายากเฉยๆ
ชายเปล่าประโยชน์ คืออะไรวะชายชายเปล่าประโยชน์
โอ้
อุ้ยแสดงว่าตัวระดับ แอล อาร์ มันได้ยากจริงคุณผู้ชม เพราะว่ามันเงียบมากเลย เฮ้ย อีกรอบนึง
ใช่พี่พี่ได้ตั้งแต่สิบโลแรกนี้
หันหลังกด หันหลังกดฮะ
ปักปักดูเดียสดูเดียสดูเดียส <laughs> ไม่ได้ดูเดียสเลยพี่
อะเอ้า เมื่อกี้มัน เอ้า มัน มันหนึ่งร้อยเหรอ เอ้า ผมดูผิดเหรอวะ เอ้ามันไม่ได้ห้าสิบเหรอ
เอ่อ
หนึ่งร้อยเหรอ
เปล่าพี่พอพี่สุ่มครบห้าสิบครั้ง
เอ้าเดี๋ยวมันมันผสมกันทุกตู้เหรอ แอตเทิลมันไม่แยกเหรอ
มันไม่แย่ครับเพราะการการันตีมันจะผสมกับทุกตู้
เฮ้ย ว้าว งี้เราก็ดูดิว่าลูเลียสอยู่ตู้ไหนบ้าง
ใช่ครับแค่พี่เล็งดูเดียสไว้แค่นั้นเองจะเรื่องเฟสทั้งหลายพี่
โอเคเดี๋ยวเผื่อได้เซเบอร์ฮะ ไปครับคุณผู้ชม จะได้ไปขิงคุณชานม
<laughs> อยากได้เซเบอร์ขนาดนั้นเลย
ไม่ไม่แกแกชอบไง
อ๋อถ้ากิลกาเมสออกขึ้นมานี่ฮาเลยนะครับ
อ่าดิ
<laughs> ฮาเตะ <laughs>
โอรไบโต ไม่มาหรอกกด
สุ่ม
กดเอาการันตี เออ
กดทำคะแนนตีเหรอ
เฮ้ย เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ย อยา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 ใครวะ โอ้โห
เรโงคุเรโงคุ
ไฟชำระ
พี่แต่แต่ว่าพี่ได้ตัวเบิร์นนั่นนะพี่ <laughs> เอาอยู่ดีๆมีตัวเบิร์น <laughs> อุ้ยเก่งเกิน
แอล อาร์ อีกแล้วเหรอ ไม่แล้วแล้ว late game ยังไงก็ต้องใช้บูมาไหม อันนี้คืออยากรู้
ในเกมยังไงเราก็ต้องใช้ฟูม่าอยู่ดีพี่เพราะบูม่าเป็นตัวที่เพิ่มตังค์ได้ดี
รู้ อ้าว ไปซุ่มโต
พี่พี่แต่ว่าช่วงแรกอะก็บูม่าไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่เพราะมันมีแค่ห้าเวฟเองช่วงแรกๆอะนะ
เอาไปเว้ย
เสียง
บูมา บูมา บูมา
เสียงขำแกคือแบบดี
ได้โปรด มาเถอะ โอ้โห
นี่ไง
ได้แล้ว
Chipi chipi chapa chapa rubi rubi lava lava mágico mi
นี่
อ้าวกลับบ้านนอนดีเดี๋ยวนะ
เอาเรียบร้อย
มันมีอะไรยากกว่านี้ไหมครับคุณผู้ชมฮะ ปากแซบปากแซบ
มี มี ผมชอบการอีโวของแบบนี้มากเลย คืออีโวปุ๊บไอไอไอตัวละครของเราที่อีโวมันจะเปลี่ยนร่างเลย
คือรอบนี้ผมเก่งแล้วผมขอลงแบบผู้ท้าชิงเลยแล้วกันนะ
อีกเหรอ
อ่ะพี่พี่อย่าอย่าอย่าถ้าพี่ยังไม่มีตัวตัวเพิ่มอาหารป้อมนะอย่าอย่าสรรหานะ
<laughs> โอ้เกมนี้มันเกมนี้มันโหดร้ายเกินไปคุณผู้ชมฮะเพราะว่ามันจะมีในส่วนของ อ่าป้อมหิวฮะคือคนคิดเกมมันบ้าบอมากฮะ
ประเด็นคือผมแบบตัวมีมโคตรเก่งเลยไอตัวมีมทั้งหลายอะ
เออคุณทาชิผมรบกวนหน่อย ไออยากได้พาโดรูฮะทำยังไงนะลืมไปแล้ว
ไอป่าโดรุ ตัวมีม มันได้แค่เงินนะพี่เวลาเราลงเดทอะไรประมาณเนี้ย ถ้าเราอยากอัพเวลเราก็ต้องเอาเงินที่เราได้มาไปอัพตัวละครอีกพี่
อ้าวไม่เห็นมาเลยอ่ะอ๋อ มันจะเด้งทันทีไหมอะ ฮะ อ้าวอย่าบอกนะว่า
อย่าบอกว่าโดนตีกัน
เอ้า ผมดู <laughs> เอ้า
ฮะอะไรอะพี่
อ่าเรียบร้
ผมวางบูมาก่อน
ป่าดไป
เอ้า
อยมีคนโดน
ปัดติโท
เรียบร้อย สี่สี่
ฮ่า
ผม
ตาตึง
โอ้ขาดโลเดียวจะการันตี
เออนาบีนี่มันตีได้ใช่ไหมฮะ
แอล อาร์
ๆตีได้ครับแล้วก็แถมขโมยเงินด้วย
โอ้ เอองั้นผมว่าผมควรลงนาบีก่อนตัวแรกครับ
เออนามิ
ลง
damage เท่าไหร่หนึ่งพันเลยเหรอโอ้
หนึ่งหนึ่งพันโอ้เขาเอ้ยไม่ไม่ใช่พี่
แรงอยู่นะ
damage แค่ห้าร้อยพี่เพราะพี่ยังไม่ได้อัพเห็นไหม
เนี่ยมันเขียนว่าบวกหนึ่งพัน
ห้าร้อยห้าสิบ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคครับโอเคครับอ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
นั่นคือค่าอัปเกรดไง อืม
โกโจมี skill หยุดเวลานะโอ้มันจะได้หรือเปล่าคุณทาชิ
เฮ้ยแต่ว่าพัด skill
<laughs> โอ้โห
เฮ้ยพี่ ตังเต้งโอ้โห ตังมันเด้งรัวๆเลยอุ้ยอุ้ยโกงโกงโกงนามิโกงช่วงช่วงช่วงต้นอ่ะนะ <laughs>
ช่วงต้น
ไปเมงมิคุง
ไหนผมขอดู
อุ้ยรวยรวยรวย
ผมขอดู โอ้นาโอ้ยวานามิแล้วรวยอย่างนี้กูใช้ตั้งนานแล้ว
อุ้ย ขอบคุณมากเลยคุณ เบบี้ thank you นะ อูนามิตึงว่ะ
ในในในเมกุมิอะมาตียังไงอะผมอยากรู้มากเลยเนี่ย
ไหนดูดิมันมันเก่งยังไงวะเมกุมิ การเคลื่อนไหว คนเดี่ยว พลังตัวอ๋อเสกกบ เฮ้ยทำไมผมรู้สึกว่านาบิ
อ๋อเสก
อืม
เฮ้ยมัน
อุ้ย
มันดูได้ป่ะ
เอ้ย ขนาดแถวอ่ะ
โอ้ เอาดูได้ดูได้ทำอะไรอะ อย่าบอกนะว่าเสกกบอะ
เฮ้ย
โอ้กบแลบลิ้น
นั่นมันสัตว์อัญเชิญนี่พี่เห็นไหมเออนั่นน่ะเออ
เฮ้ย
ผมว่าทำไมถึง damage ศูนย์ เป๊ะเลย
ว้าว
เฮ้ยเท่ว่ะเท่ว่ะเออสร้างสรรค์ดี
ใช้ได้อะใช้ได้นะเมกุมิ
ใช้เลือดโอ้โหเดี๋ยวจัด
โอ้โหอัพโคตรแพงแอปเปิลห้าพัน
นี่ไงพี่ก็อัพนามิ ให้มันขโมยเงินไปก่อนพี่แล้วก็แล้วก็ค่อยไปอัพอูมาก็ได้เออ
อุ้ยแต่โอ้ชอบวานามิแม่ง ตีได้ด้วยครับแล้วก็เด้งตังค์ได้เออ เด้งตังค์ได้ด้วยฮะ
โอ้ยถือว่าโกงนะเนี่ย โอ้แล้วผมจะนั่ง
ซัมมอนเรียกมอนอตีไม่เสียอาหารทั้งทั้งแมปโอ้โห
แล้วพี่นั่งสุ่มแล้ว โอ้ยเชี่ยโกงโกงโกง
เฮ้ย เดี๋ยว บ้านะ
อะไร อะไรเนี่ย
โอ้โกงว่ะ เมกุมิโกงไป
อะไร ตัวไหนโกงแล้วนั่น
เมกุมิครับคุณเพราะเมกุมิเวลาตีมันจะไม่เสียค่าอาหารเลยถือว่าเป็นถือว่าเป็นอะไรที่แบบอย่างนี้มากเลยนะ
อันไหนคืออ๋อหลอดแดงๆข้างล่างคือค่าอาหารใช่ไหม
ครับ แค่พี่กดไปที่ตัวละครก็ได้มันก็จะมีค่าเนื้อขึ้นมาอยู่อะเอเอเอ เห็นหรือเปล่าวะ
อ๋อต้องกดตัวอื่นใช่ไหมเมกุมิมันไม่เสีย
อ๋อสงสัยมันมันเป็นเป็นหลอดแดงๆแล้วอ่ะพี่เออหลอดแดงๆส้มๆอ่ะข้างล่าง
น่าจะเป็นหลอดแดงหรือเปล่า
เออหลอดแดงๆส้มๆข้างล่างอ่ะเออนั่นแหละ น่าจะใช่ มันเปลี่ยนแล้วเหรอเนี่ย
โอ้มันจะมีเรียกกบกับเรียกหมาครับโอ้เลเวลถัดไปเรียกหมาครับคุณผู้ชม
มา
เออ
โอ้ย
มีเออมีการเนี่ยไอ้มโหรากาไหมครับ
มีป่ะมีป่ะมหามหาโลกามหาลากาอะไร
เออ
มา
ถ้าเรียกได้นี่ถือว่าโกงนะ
เดี๋ยวมันจะมีกบมีหมาแล้วก็มีกระต่าย
โอ้ไหนนั่นนั่นนั่นไหนมโหรากาของผมอ่ะต้องอีโวก่อนเหรอ
อุ้ยชอบว่ะชอบว่ะโหเมกุมิมันตึงจัดเลยอะ
ดุรักเลยใช่ไหม
แล้วตัวประกอบหัวชมพูอะ
โอประกอบหัวชมพู
ยูจิอะนะ
ต้องเป็นระดับด่านอ่า insane กับ challenge ถึงจะมีหลอดอาหารอ๋อครับผม
อ๋อ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับสำหรับความ สำหรับความรู้
โอ้มันเรียกกบออกมาสองตัวเหรอ
โกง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 เอฟมินครับแบนครับ แบนในนี้ดิ
โอ้โหโลกา โมโหราคาต้องอีโวขั้นสุดท้ายอ๋อ
ไปพี่จะพี่
นี่นี่ผมเรียกหมามาแล้วในในหมาวะ นะ
ไหนอะหรือว่าต้องให้บอสเข้ามาใกล้ๆก่อนเฮ้ยเฮ้ยหมาอยู่ไหนอะ
เฮ้ยเยอะเฮ้ยป่าไปตีเองเหรอเฮ้ยแอตเทิล
มัน เอออุ้ยอุ้ยโอ้โห
อู้ อู้
โอ้โห
อุ้ยโคตรโกงโอ้โห
เอาพี่ผมให้พี่เลือกระหว่างชาโดกับเมกุมิพี่พี่จะทำอะไรก่อน
เมกุมิครับ
ว่าแล้ว
เชื่อ